ไม่ให้น้องมันออกมาอยู่แก๊งแล้วก็มาเล่นผมไม่ได้ให้ทุกเดือนไม่ไม่ได้ให้ทุกน้องมันทุกเดือนเดี๋ยวว่ามันจะคือจ้างมันออกมาออกจากแข่งอ่ะเออมาเล่นกับแก๊งจะเห็นแข่งเงินมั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 นไม่เห็นหรอกมันมันก็แบบคนเงินมันขับขึ้นด้วยเงินก็จริงแต่ว่ายังไงมันก็ไม่มาหรอกมีแค่เรารู้เนี่ยตรงเนี้ยแต่แม่งใครเอาไปล้ออีกนิกกี้สองหมื่นอย่างงี้ไม่เอานะ
สามสามร้อยชุดไว้เผื่อสามร้อยชุดตี
อันนี้แล้วแล้วพี่ถามมึงหน่อยดิ
นั่งฟังเสียงเมียไอเต่าตั้งนาน
แล้วไอ้พี่ถามหน่อยดิคือมึงแข่งวันไหนบ้าง สวัสดีครับก็ถูกใจหน่อย
แข่งเริ่มแข่งเดือนหน้าครับแต่ตารางแข่งยังไม่ชัวร์ครับตอนนี้น่าจะแบบซ้อมๆไปเรื่อยๆครับ
อ๋อคือนักแข่งอะเนาะมันก็ต้องแบบซ้อมด้วยอะไรด้วยมันก็เยอะอะเข้าใจอยู่ แข่งให้ใครนะซิกซิกเหรอ
ใช่ครับไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ก็มึงบอกพี่เมื่อวาน
ครับผม
วันนี้วันนี้วันนี้ซ้อมมาไหมลองไหม
ซ้อมซ้อมซ้อมเอ็มดีครับ
เออใช่ใช่ใช่ครับซ้อมกับ หกหกของสเต็ปโหดครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สเต็ปโหดของไอ้เนี่ย
เลิฟเทา
เล็บเทา
ประมาณกี่โมงครับพี่
สามทุ่มครึ่ง สาม
สามครึ่งเหรอครับ
สามทุ่มครึ่งเสร็จห้าทุ่มใช่ป่ะห้าทุ่มห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มพอแล้ว ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง
ผมน่าจะอยู่ได้ถึงสี่ทุ่มครึ่งครับเลทสุด
ไปไหนมึงไปไหนอีกอะ
เพราะว่าอันนี้น่าจะมีซ้อมครับพรุ่งนี้ผมจะไม่มีซ้อม
มึงซ้อมอีกแล้วเหรอ
ครับซ้อมผมผมเริ่มซ้อมสี่
ไม่ไม่ไม่เขาเอางี้พี่จ้างพี่จ้างหมื่นหนึ่ง หยุดพักหยุดพัก หยุดพักก็คือแบบ หยุดแข่งได้ไหมหรือว่าไม่ได้
อุ้ย
แบบมาอยู่เงี้ยพร้อมขึ้นปืนขึ้นมีดขึ้นไม้ให้
คือจ้างแบบรายเดือน
อยู่อยู่ยาวเลยเหรอครับพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ คืออันเนี้ยอันนี้เป็นส่วนตัวของพี่เองอันเนี้ยเอาอันพี่ให้ทุกเดือนด้วย ของพี่พี่ให้เราทุกเดือนพิเศษด้วย
คิดหนักเลยทีนี้
<laughs> ไม่ได้ให้ทุกเดือนหรอกบอกเนี่ย
ไม่ต้องทำงานแล้วอ่ะ
คือเราเรียนอยู่ด้วยหรือเปล่าเขาเรียนอยู่ด้วย
ไม่กูให้มันเดือนเดียวนะ อ๋อเรียนมหาลัยด้วย
พี่ต๊อดบอกบอกสองหมื่นเลยผมให้อีกหมื่นหนึ่งพี่ต๊อด
โอ้ยดีมึงไปเรื่อยมึงจะให้เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ดีบอกมันให้เพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง มันสองหมื่น
อันนี้อันนี้เอาไปอีกหมื่นหนึ่ง
อันนี้อันนี้สาระไหมเนี่ย มึงพูดไปเรื่อยให้ดีนะ เฉพาะเฉพาะไอ้มึงไปปั่นมึงยังบอกว่าขอสนับสนุนอยู่เลย ไม่แต่ให้มันจริงหมื่นหนึ่ง
พี่ต๊อดไปก่อนก็ได้นิกเดี๋ยวค่อย
หมื่นหนึ่งนี่คือแบบออกทีมแข่งมาทำแบบว่าเข้าแก๊งยาวเหรอครับใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่พร้อมขึ้นมีดขึ้นไม้ขึ้นปืนให้ เอางี้หมื่นหนึ่งอาจจะน้อยสองหมื่นเป็นไง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นอยากได้ตัวปืนแต่ว่าสองหมื่นน่ะได้ไปอ่ะแล้วก็ขอแบบว่าขอเต็มที่กับแก๊งด้วยได้ไหม
คือรันแก๊งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่กับแก๊งเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่หมื่นตลอดชีพ
มันจะเอาเหรอว่า
ฉายาใหม่นิกกี้สองหมื่น
สัญญาพร้อมลั่นคนแรกเลยนะไม่ไม่เคยแบบว่าแบบจ้างเลยอันนี้แบบ
ได้ได้ครับพี่
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับคืออะไร
ได้ครับ
ผมต้องไปคุยกับพี่มอโคกันนะครับพี่
ได้อันนี้ให้จริงๆสองหมื่นสองหมื่นก็คือมา
พี่มอโคตบหัวสามทีเลยปักปักปักอ่ะ
ไม่พี่ต๊อดพี่ลืมบอกอีกข้อหนึ่งหรือเปล่า
ข้ออะไร
ก็คือไอ้นิกมึงต้องไปโคราชนะแล้วก็ไปนั่งหลังเขา
อะไรมึงไปเรื่อยไอ้ที่นี่มึง
พี่พี่ต๊อดเอาเพื่อนผมไหมครับพี่
ใครครับ
นี่ครับแบบพูดเลยครับเพื่อน
ไอ้นิกกี้เหรอ
อะไรอะไรนะครับ
มันไหมครับมันไหมครับ
เฮ้ยนายทำอะไร
โหขายกิฟต์สิบเอ็มปืนพร้อมขึ้นสี่สิบเอ็มใครวะ
แพงชิบหาย
เอาไงลองเราไปคุยกันนะแล้วก็มาบอกพี่แต่ถ้าเขาแบบเออมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ก็ดีแต่ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรน้องพร้อมปืนให้แล้วก็มีดไม้เอ้ยมีดมีแล้วนี่เหลือแค่ไม้ไม้พี่ขึ้นให้
แป๊บนึงนะครับพี่ตอนผม
แต่ปืนได้ได้ได้ครับ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดไอฮาโตพี่ต๊อด
อ่าใช่เอาดีน้องดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยพี่เอกทั้งมาบอกว่าเดี๋ยวพี่ช่วยด้วยห้าพันขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับผมครับพี่ผมครับมีแค่เรารู้เนี่ยตรงเนี้ยแต่แม่งใครเอาไปล้ออีกนิกกี้สองหมื่นอย่างงี้ไม่เอานะ
นิกไม่ต้องคิดเยอะแล้วเฮ้ยแม่มาอะไรนะแม่ปริญญาตรีจบได้แค่หมื่นห้าหรอแม่เงินสตาร์ท starter โอเคครับแม่เอ้าไอ้เหี้ยไม่ค้าง
ไม่ให้น้องมันออกมาอยู่แก๊งแล้วก็มาเล่นผมไม่ได้ให้ทุกเดือนไม่ไม่ได้ให้ทุกน้องมันทุกเดือนแต่ว่ามันจะมันจะเป็นการจ้างก็ให้น้องมันแบบสองหมื่นเนี่ยแบบว่าไม่แข่งได้ไหมแล้วก็ให้มันมาอยู่กับเล่นกับแก๊งคือจ้างมันออกมาออกจากแข่งอ่ะเออมาเล่นกับแก๊งสองหมื่นแล้วก็พี่เอกช่วยด้วยห้าพันสองหมื่นห้า
เดียวผมช่วยสามสิบครับ
แต่ได้ตัวมัน แต่ว่ามันไม่ออกจากแข่งหรอกเพราะมันซ้อมไปแล้วมันไม่มาหรอก ถ้าถามผมนะมันไม่มาหรอก เพราะว่า มันไอ้ตรงนั้นก็คือเพื่อนมันอะ มันจะเห็นแค่เงินมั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 นไม่เห็นหรอกมันมันก็แบบคนเงินมันขับขึ้นด้วยเงินก็จริง แต่ว่ายังไงมันก็ไม่มาหรอก ต้องรอต้องรอ ถ้าจะซื้อใจคนมันต้องรอ แต่ว่าไปห้าเพาได้นะ ห้าเพาก็ถูกปะถูกเล่าตรงๆเลย อยากได้คนนึงมาอีกว่ะ ห้าให้เฟกห้าเพาได้ไหม ไอไอเฟกมาฟรีหรือเสียเงินเนี่ย
ทำไมเสียแค่ห้าพันนะ
ช่วยอีกสามสิบ
โอ้โห ใครวะ มือปืน top ห้า FiveM มันโคมมันคมจริงไว้ตอนมีแบบไม่ไม่ได้ดูแลน้องมันอะ พยายามพอมันแม่งออกไปเฉิดฉายที่อื่นอย่างเงี้ยเย็ดแม่ เฮียยิ่งกว่าโปรลีก ไม่นิกนิกนิกได้ยินพี่ไหม นิก ไอ้นิก
ครับพี่
คืองานแก๊งอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันมันเล่นตีอย่างเดียวก็คืองานแก๊งอ่ะก็คือ run ตั้งแต่ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งพอเช็คชูหนึ่งทุ่มสิบห้าทุ่มครึ่งก็คือเล่นลูปหลานเฉย ของแก๊งไม่มีส่งนะของแก๊งไม่ต้องส่งอะไรเลย
ส่งแค่เงิน
อ่าห้าห้าแสนที่เฉย
แล้วก็เตรียมของเล่นเอง
แล้วก็ของก็เล่นเองของก็ไม่ต้องไปหาจากไหนก็ลงดัน ได้เกาะวันละห้าสิบหกสิบตัวหกสิบตัว แต่ไม่เป็นไรอันนั้นพี่จัดการดูแลมึงให้ ถ้าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้พวกของพวกเกาะพวกอะไรเงี้ย พอดูแล้วไอ้นี่ไม่ไม่มึน พอดูแล้วเองไม่เองหน้าไม่มึนเดี๋ยวพี่จัดการให้ก็ได้
ข้าวก็ไม่ต้องหา มีในตู้แก๊งอะ
เออ ว่ามันไม่มึนจริง
ก็คือแค่เช็คชู่อะทุกวัน มึงแค่เช็คชู่ทุกวันพอ
ๆอืม
หิวเข่ามีมีเข่าไหมพี่เจเป้พี่เจ
ค่ะเรียกอะไร
ยี่สิบคนอยู่นี่หมดเลยปะ
สองเจ็ดแปดศูนย์
ได้หมด
ไม่พี่ไม่ไม่
อยู่ไหนกันอ่ะ
มึงเอาไปเลยอ้าวไอ้นี่มึงมีข้าวเดี๋ยวมึงขอกูไหมเนี่ย
ไปตู้ไปหนึ่งอะพี่
เรียกอะไร
เอาเหรอเอามาซูชิเหรอ
เออ
เอาเหรอ
เรียกอะไรนะขาดงาน
ขาดห้า
เรียกอะไร
หนึ่งสองแปดเจ็ดศูนย์ครับ กินได้เป็นหรอกซูชิอะ
มันไม่มีนะ มันไม่มีนะสองแปดเจ็ดศูนย์นะ
สองเออสองเจ็ดแปดศูนย์ กินเป็นแต่ลาบไปเฮ้ยกินได้เป็นหรอกซูชิอะ
คือปืนตอนนี้ขึ้นได้เลยนะนิก ถ้าแบบว่ามามันมันขึ้นได้เลยเหลือแค่บวกบวกเดี๋ยวพี่ไปหารับให้เดี๋ยวพี่จะเอาเงินกระหลานแล้วก็บางทีมันมีรถคันหนึ่งอะไอ้รถรถรถใหม่มันขายได้เท่าไหร่วะรถยอดแสนอะ ออดี้อะตอนเนี้ย สี่
ก็จะประมาณห้าหกสิบ
มม
M อะ
เออก็นะขายมารับไข่มุกไข่มุกมีแล้วไม่ต้องรับพวก redstone obsidian ได้เฉยสองอย่าง ให้ให้ไว้ตีประมาณ ร้อยชุดได้อยู่ร้อยชุด
แล้วเซนโตโน่สุดสุดรักผมนี่ยังโหดอยู่ไหมครับพี่
ใครนะ
เซนโตโน่รถรถรถ
เซนโตโน่สุดรักผมอะ
อ๋อไอเซนโตโน่เหรอ
มันรถมัน
ครับพี่
ในเมืองไม่มีเหล้า
มีมีมีแต่น้อยมีแต่น้อย
มีอยู่เหรอ
อ่าหาให้มันได้ไหมพี่ต๊อด
อ๋อมึงคือมึงมึงรักเห
มันรักจริง
ไม่เอาไม่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเซนโตโน่อะ
รอ
ดิสแลกไงคล้ายๆกันกันหลังด้วย
อันอันนี้เรียนอยู่มอะไรเนี่ย
ผมผมรอพี่ม็อกมาคุยอยู่ครับเขาเหมือน อยู่ข้างนอก
เออคุยไม่มึงก็คุยกับเขาเลยมันเป็นธุระส่วนตัวของมึงแล้วไงยังไงก็ตอบพี่ในเฟซก็ได้โอเคไหม
ได้ครับพี่
เออ
น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
ครับได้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  พี่เคลียร์สล็อตคนของพี่ก่อน นิกกี้ยี่ห้าเคสัญญาสองปีเออ ก็ใครไม่ขาดไม่ลาก็ค่อย support น้องมันก็ได้ครับประมาณนะ เดือนนึงก็ประมาณสามพัน กี่คนอ่ะที่ไม่ขาดไม่ลาสามพันห้าคนก็สามห้าสิบห้าแล้ว คนละสามพันอะไรเงี้ย มันจะได้ขยันมาแบบมาทุกวันมาทุกวันไงก็เหมือนแบบเล่นเกมแล้วได้เงินด้วยได้จัด donate คน support ด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะมีแค่ผมไงที่แบบ ช่วยแบบซับซับน้องคนที่แบบว่าไม่ขาด ไม่สายไม่ลา ทุกเดือนอย่างเงี้ยก็จะแบบขอพี่เปาสปอนเซอร์แค่การ์ดจอเจ็ดพันแปดนะ เจ็ดพันแปดก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
พี่เอาตัวผมไหมครับ
หมื่นกว่าบาทใช่ไหม
เล่นฟรีเงินไม่ส่งพีคไทม์ไม่เข้าอาวุธไม่มีขับรถไม่เป็น
อ่ะผมก็ ซื้อให้ตั้งหากด้วยทุกเดือนก็คืออีกตัวหนึ่งก็เป็นสองตัว เออการ์ดจอไม่เกี่ยวนะก็คือให้น้องมันพอมันได้ไปปุ๊บเฮ้ยขอบคุณครับพอน้องมันได้ไปปุ๊บก็ให้น้องมันไปจัดการ ถ้ามึงอยากได้เก้าพันแปดมึงก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยอันนั้นก็เรื่องของมึงเองกูให้ได้แค่เจ็ดพันแปด เออประมาณนั้นเพราะบางบางอย่างมันก็ ไม่เออเพราะว่าบางอย่างเราก็ดิ้นรนด้วยตัวเองด้วย อ่าประมาณนั้น แล้วก็ อาจจะให้เงินด้วยเล็กน้อยแบบว่าเออสำหรับขยันแบบ รู้เรื่องเงี้ยประมาณสามพันสองพันแล้วแต่เราอย่างเงี้ย มันก็เหมือนผลพลอยได้ ให้น้อยเกินเอาเอางี้ให้น้อยเกินมันเงินของผมเหมือนพี่บอยท่าพระจันทร์เขาโพสต์อ่ะ มันคือเงินของเขาเขาสนับสนุนอ่าทีมบอลห้าหมื่นมีคนไปบอกว่าโอ้ยรวยขนาดนี้ให้แค่ห้าหมื่นเองเหรออะไรอย่างเงี้ยผมไปอ่านคอมเมนต์ว่าก็เงินก็มีแต่คนเมนต์ว่าเงินของเขาเขาจะให้กี่บาทเรื่องของเขาคุณไปให้เขาไหมล่ะ เออ คุณบอกว่าผมให้น้อยอย่างเงี้ยคุณก็ไปให้เขาเองอืมคุณอยากให้เท่าไหร่อะ คุณอยากให้เขาเท่าไหร่คุณก็แบบผมให้น้อยเท่านี้เออคุณอยากให้เยอะกว่าผมคุณก็ให้ไป เออคุณดูถูกเงินน้อยเงินอะไรคุณก็ให้ของคุณเองไปเถอะ เพราะว่าผมก็ให้การ์ดจอหลักหมื่นแล้วไงถูกไหมแล้วก็เงินอีกตั้งหากสองพันถึงสามพัน แล้วแต่ ใช่ คือกำไรหน้าค่าไฟแก๊งอื่นๆเข้าเนื้อตัวเองยับยับ
หนูกันบ้านกี่โมงอ่ะเนี่ย
ก็ ก็ต้องได้อะไรมานิดนึง
สองพี่สิบ
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
สามทุ่มสิบสองรอเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งเลยนะขยันมาตรงต่อเวลา
มึงงัดไปตอนสิบ
สองไม่ขาดเวลาสามไม่เป็นเกลียว
ใกล้แล้วนะพี่ใกล้
เล่นแบบว่าเหมือนคนปกติอะให้เกียรติคนในแก๊งไม่ใช่ว่าเป็นเกลียวกับผมแล้วก็กับทุกคนอย่างเงี้ย ไปเรื่อย ว่าไงว่าไงครับ
ตอนมีดาคีไหม
ดาคีเหรอมีมี
เนี่ยไปงานบ้านไหมลูกมาถึงละ
ที่ไหนที่ไหน
หลังหลังหลังเลยนะ
หลังเคลื่อนนะพี่
หลังเคลื่อนหลังเคลื่อน
เคลื่อนตรงไหนวะอ๋อจำได้นั่นนะรอแป๊บนึงนะ
พี่ตัด
แป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่มันมาแล้วเหรอดิ อะไรวะงงวะ
งัดไปตอนสิบสองอ่ะพี่
กูดาวสี่สิบห้าทีอ่ะ
อีกสิบนาที
อ๋อสรุปให้กูไปเลยหรือว่าอีกสิบนาที
ขึ้นมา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 เลย
ไปไปรอไปรอ
ไปเลย
ไปไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอานิกมาด้วยเอานิกมาด้วย
ใครเมื่อ
เอานิกกี้มาด้วย
รอเซอร์
ใช่
เออยักษ์
ด้วยเต็มยัง
แต่เจสเจสไม่น่ารอดเพราะว่าเจส มัน คือน้องมันอะผมแบบ มันหายบ่อยแล้วก็ลาบ่อยอย่างเงี้ยวันนี้ก็ลาอีกแล้ว
ดูหน่อยใคร
เลยแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมึนครับติดมึนเด็กอะเนาะจะเอาอะไรมากมันก็เด็กอะ เด็กน้อยอะ มันมันไม่เหมือนไอ้จุกอะเห็นไหมไอ้จุกมันก็แบบมันไม่เคยเป็นเกลียวเลยนะดูดิ แต่มันเข้ามามันไม่เป็นเกลียวเลยเห็นเสียงมันเด็กแบบเด็กกว่าไอ้เจสอีกนะแต่ว่ามันก็ไม่ไม่เป็นเกลียวไม่อะไรเลย มันก็น่ารักของมันโทษครับโทษครับ
บ้านหลังไหนนะ
ฝีมือพอๆกันกับไอ้เจสด้วย
เหมือนเดิมเลยน้อง
พอกันนะ เขาเล่นกับอะไรเอ้ยเจอแก๊งสีชมพูอ่ะมาเร็วนะ
ไม่เล่นปืนนะอย่าลืมนะ
ไม่เล่นปืนนะไม่เล่นปืนนะ
ใกล้สัตว์แล้วนะ
เจอแก๊งสีสีชมพูอ่ะเลย
รีบปิดรีบปิด
ไม่ไม่ไม่มายัง
พี่ต๊อดพี่ต๊อดลองงัดก็ได้ครับพี่ต๊อด
ฮะ ไม่
ลองงัดก็ได้ครับ
ลองอัดเฮียลองอัดเหรอ
เดี๋ยวผมไปลงไปเล่นไงพี่รอ
ไม่ลองมาต้อง
เคลียร์ให้จบเลยต้องเคลียร์
เคลียร์จบมามากันหมดยังมากันหมดยัง
มามา
ไปผมยังไม่ถึงผมยังไม่ถึง
มาถึงแล้ว
มึงอุ้มศพใครมา เฮ้ย
ทำยัง
พอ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 
หนึ่งสองสาม
มาเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยว